ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้อง FC นะครับ FC สาวน้อยแล้วก็ FC ทั้งบอสโจ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ศิลปินทุกๆท่านนะครับเมื่อนี้เราอยู่ที่ โคราชนะครับที่ตลาดเทิดไทย นะครับ อยู่งานที่โคราชซึ่งเมื่อนี้ วันที่ 29 นะครับหลังจากที่เมื่อวานเนาะเมื่อวาน งานของที่ทุปเตมีเอากับเลื่อนเนื่องจากว่า เหตุการณ์นะครับที่เป็นภัยธรรมชาติที่เหนือการควบคุมนะครับคือที่พี่พ่อแม่แม่ FC เฮาได้เห็นนั่นก็คือ แผ่นดินไหวนะครับเหตุแผ่นดินไหวว่าเมื่อนี้นะครับทางผมเองนะครับขออนุญาตนะครับ เข้ามาสอบถามความรู้สึกทั้ง ของพี่หนุ่มสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
หนุ่มนะครับน้องหนุ่ม
ครับเชฟ
เพื่อนก็หรือว่าเชฟหนุ่มนะครับซึ่งเพื่อน ได้ไปเรียนนะครับเรียนโซเชียลกับบอสโจ JO2 นะครับเรียน JO นำกันแล้วก็ พอดี เลยมาเห็นกันมื้อนี้อยู่งานโคราชก็เลยสิถามว่าเมื่อวานเป็นจังไดบรรยากาศเจ้าของผู้สัมผัสความรู้สึกอยากให้หนุ่มน่ะเว้าสู่พ่อแม่ FC เฮา ในนาทีระทึกเมื่อวานครับ
จริงแล้วเบาแล้วยังขนลุกเลยครับพี่น้อง
อ่า
เนี่ยมื้อนี้มาเห็นหน้ากันจังว่ายั่งครับหน้าที่ตอนนั้น
อ่า เออ
คือตอนแรกผมก็อยู่ที่ออฟฟิศเนาะเอาว่าง่ายๆว่าคือ อาชีพหลักผมก็คือเป็นวิศวกรอยู่บริษัท หนึ่ง
อ่า
ทีนี้ทำงานอยู่ ชั้นเก่า
ครับ
กำลังประชุมอยู่
ครับ
มันก็เกิดมี ตอนแรกมันก็ค่อยๆมันก็ติงค่อยๆก็คิดว่าณตอนนั้นคิดว่า มันสิบ่แห้งเพราะว่ามันเคยเกิดมาก่อนรู้สึกว่า มันจะเกิดเมื่อประมาณ บ่ถึง20 ปีอะมันจะมีอยู่นิดนึงเคยรู้สึกนิดนึง
อ๋อ อยู่กรุงเทพนี่รับรู้ได้
ใช่อยู่ที่ตึกสูงตึกสูงนะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานก็คิดว่ามันสิเป็นซ้ำกัน ก็สังเกตเบิ่งหน้าต่างอยู่ครับ เอาโทรศัพท์มาถ่ายพร้อมว่าเอาสิถ่ายไว้จักหน่อยก็น่าจะมันติงนิดนึง มันบ่แม่นซั่นแล้วบาดนี้
ครับ
มันโยกอยู่มันแห้งขึ้นแห้งขึ้นแห้งขึ้นครับ
อ่า
จนแบบรู้สึกวินนะครับจังตัวบ่อยู่
อืม
แล้วก็ เก็บพับของแลนเลยครับแลนอย่างเดียวทั้งแผนกทั้งทีมงานแลนลงบันไดหนีไฟเลยครับ
โอ้
วิ่ง หน้าที่นั่นครับ
เหตุตอนนั้นเฮาอยู่เทิงตึกบ่
อยู่เทิงตึกครับ
ชั้นใด
19
19
19 แล่นลงอย่างเดียว
อืม
นาทีนั้นคือแบบ นาทีชีวิตอีหลีแบบ คิดว่า
อืม
คือในหัวน่ะคิดว่ามันสิ มันทับเลยครับคิดว่ามันสิทับเลยตอนนั้นตายแท้ๆจังไรก็บ่ยังแล้ว
จังไดก็บ่ยังแล้ว
แล่นลงมา ในใจนี่พุทโธอย่างเดียวเลยครับ
เอ่อ
บ่มีแนวสิเฮ็ดบ่รู้สิเฮ็ดจังได ก็ขอให้อย่างเดียวให้ตายกับพุทโธ
เออ เพราะว่า เจ้าของเนี่ยเป็นวิศวกรพร้อมแม่นบ่
เป็นวิศวกรว่า
จังหวะนั้นมันมีเสียงลั่นเสียงหยังบ่ตอนแรกลง
ลัน
เออ
จังหวะที่แล่นลงมันก็มันยังมีอยู่เด้
เออครับ
มันยังโยกอยู่เด้ ทั้งโยกทั้งแล้วเขาก็ยังแล่นเขาก็แล่นลงน้ำ
ครับ
แล้วก็เห็นห้อย เสียงลั่นก็มีห้อยห้อยห้อยก็มี
อืม จังหวะที่เราลงมานั่นทั้งตึกทั้งเสียงลั่นแล้วก็ รอยปริของผนังกำแพง
ครับ
19ชั้น19
ชั้น19
ลงบันได
ลงมา ลงมานี่ลงมามันสิบ่ออกทางจอดรถพอดี
ครับ
มันสิบันไดหนีไฟเนาะมันสิมาทะลุ
อ่า
ทางลาดชันที่เป็นทางเขาเจ้าขี่รถขึ้นน่ะ
ครับ
เห็นแสงสว่างไฟลงแบบ ขนลุกคือว่ารอดแล้วครับ
อืม
นาทีนั้น
เอาขนลุกพี่น้องคือ ทาง เชฟหนุ่มนะครับทางน้องหนุ่มนี่เพิ่น บอกถึงหน้าที่ชีวิตของเพิ่น แล้วที่นี่ ผลกระทบ หม่องที่พักเฮาก็เป็นคอนโดคือกันบ่
แม่นที่พักเป็นคอนโด
แล้วก็ผลกระทบคอนโดเป็นจังได
คอนโดกะร้าวคือกันครับ
บ้านพัก ลาว
คอนโดก็มีรอยร้าวคือกัน
คือเมื่อคืนนี่ก็คือ ออกไปอยู่ข้างนอกก่อน
ครับครับแต่กลับมาตอนมีจังหวะหนึ่งที่ผมลงมาแบบรู้สึกว่าปลอดภัยแล้ว กะย่างออกมาย่างมาในที่โล่งแจ้งแล้ว มีโทรศัพท์ยกโทรศัพท์นะครับ มีกล้อง มีขึ้นหน้าฟีดเลย
อ่า
หน้าฟีดของอีหลาขึ้นมาเลย
อ๋อ
นี่ครับ ที่เพิ่นเป็นอันนี้ครับที่เพิ่นหาโพสต์หาพ่อแม่พี่น้อง
หลังจากเหตุการณ์ สงบหลังจากที่
สงบหลังจากที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
เอ่อ
เบิ่งครับ นี่ครับที่เพิ่นที่หลาเพิ่นเอาขึ้นมาจริง
อ๋อ นี่คือโพสต์ของ ทาง เพจของ อุ๋งอิ๋งรัตนาพรครับ พ่อแม่
บุ๊กส่วนตัว
FB นะครับเพจส่วนตัวของอีหลา เพิ่นได้ โพสต์นะครับ ว่ามีไผอยู่ในเขตอันตรายบ่จ้าอีหลาขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนปลอดภัยเด้อจ้าอีหลาได้ยินข่าวละลาเป็นห่วงพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนหลายจ้าปลอดภัยกันทุกคนเด้อจ้านี่ เชฟหนุ่มก็ เลยเข้าไปเม่นบ่
คือสิเปิดเบิ่งว่าสถานการณ์เป็นไงนี่ขึ้นมาฟีดแรกเลยครับ
ปีแรก
นี่ขึ้นมาเฟซกดเฟซบุ๊กกับไปนี่ขึ้นมาฟีดแรกเลยผมกลับเลยฝากไปคอมเมนต์เลย
หลังจากนี้ตาย
ครับหลังจากนี้ตายแม่หลังจากนี้ตาย
หลังจากนี้
ขนลุก
จนว่าฝากไปคอมเมนต์ฝากไปคอมเมนต์เลย นี่ครับผมกับผมคอมเมนต์ผมก็ยังอยู่
คอมเมนต์
อ่านอ่านให้เพิ่นฟัง
คอมเมนต์แรก คอมเมนต์ นะครับทางเชฟหนุ่มเพิ่นก็บอกว่า ปลอดภัยครับ หลานและทีมงานสาวน้อยทุกคนปลอดภัย คือกันเด้อครับ นี่ นะครับ เพิ่นทั้งเป็นไปเรียน
น้ำตาซึม แบบ
เห็นลูกสาวถามเอาคนลุก
เห็นลูกสาวถามน้ำตาซึมถึงซึมแทนเจ้าของถึงซึมแทนพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
FC ผู้อื่นนำมันนะ
เห็
ว่าอีหลาเป็นห่วง
นความเป็นห่วงของเพื่อนเนาะ
เห็นว่าแมนเห็นความเป็นห่วงของเพิ่น
เพิ่นเป็นห่วงไงพ่อพ่อแม่แม่ FC เพิ่นก็ถามข่าวถามข่าว นี่แหละครับคือ เมื่อวานเรื่องเหตุการณ์มันบ่มีไผอยากให้เกิดเนาะครับพี่น้องแล้วก็ ที่เฮามาคุยกันนี่คือมาเห็นหน้ากันจังว่ายังคือจัง
แมนแมนแมน
ที่เพิ่นว่านั่นล่ะแล้วก็อีกอย่างมื้อนี้ ที่เราตั้งใจมา ที่ทางไอ้น้องหนุ่มนะครับเชฟหนุ่มหรือ หนุ่มวิศวกรนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นมาเพิ่นก็อยากมา เห็นหน้าลูกสาว
อืม
เห็นหน้าอีหลาอีกเทื่อนึง
อืมอืม
นะครับก็มาขอบคุณนะครับที่แทนคำขอบคุณเพิ่นได้ถามพ่อๆแม่ๆ FC
อืม
นี่คือ ได้มาเห็นกันและถามข่าวเพราะว่าเมื่อวานนี่นึกได้ไผอยู่ไสก็ญาติๆพี่น้องเขาก็โทรหากันเนาะถามข่าวถามข่าว
แมนแมนแมน แมน
เอาถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับพอฟัง ความรู้สึกจากผู้ประสบเหตุนะครับ ผู้ประสบเหตุที่เพิ่นไปเจอมาถือว่าผ่านตรงนั้นมาได้ก็เอาถือว่าก็มาเห็นกันกับ
ครับ
เอิ้นมาเด้อคนเอ้ยล่ะเห็นหลายๆคนเพิ่นจนผูกคอต่อแขนบ่นี่
ครับ อืมอืม แมนแมนแมนเห็นเสียนนท์น่ะ
เสียนนท์จังซี่ เสียนนท์แม่เพิ่นก็เฮ็ด
อ่า
ผูกคอต่อแขนให้ก็เอิ้นขวัญกันเนาะ เอา
ครับ
ทีนี้ สิขับเข้าไปเขาให้กลับไปอยู่ไปคอนโด
คอนโดเขาให้ออกมาเขาให้กลับเข้าไปตอนประมาณ6 โมง ครับ
อ๋อ หลังจากไอ้เพิ่น เมื่อวานขอระวัง48ชั่วโมงเนาะ
แมนแมนแมน
แต่เหตุพอเหตุการณ์สงบเรียบร้อย
แมน
เพิ่นก็เช็คแล้วว่า after shock บ่มีแล้ว
บ่มีแมนแมนเพิ่นก็ให้ขึ้นไป
ได้เข้า
ขึ้นไปก็ เก็บของออกจากห้อง บ่นอนคอนโดเลยเกินไปนอนบ้าน
แม่นให้เขาเฮาก็บ่กล้าอยู่
เฮาก็บ่กล้าอยู่ครับ เฮาต้องรอ after shock
เอา ครับ นั่นก็คือความรู้สึกนะครับของทางผู้เพิ่นประสบเหตุเมื่อวานนะครับ น้องนะครับเชฟหนุ่มที่เพิ่นได้อยู่ในสถานที่ทำงานของเพิ่นนะครับ อยู่ตึกชั้น 19 ที่เพิ่นประสบเหตุเมื่อวาน จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ทั้งผู้ที่ติดอยู่ในซากตึกที่ทีมงานเจ้าหน้าที่เขากำลังปฏิบัติงาน กำลังกู้ภัยนะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ผู้กำลังปฏิบัติงาน ทางพ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเฮา FC อีหล่า ก็ให้กำลังใจเพิ่นนะครับเนาะ พ่อๆ แม่ๆ ก็ส่งกำลังใจไปให้เพิ่นนะครับ ทางช่อง ส.หนุ่มทะเบียนก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผู้ที่กำลังปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็หรือผู้ที่ติดอยู่ในซากให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง ส.หนุ่มทะเบียน JO1 Official เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ